ดีผมอาร์ตวันนี้ผมก็จะมาสปอยอนิเมะเรื่องยุทธศาสตร์ชาติภาคที่ 2 ตอนที่ 14 ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันเลย
เปิดเรื่องมาก็จะกล่าวถึงสงครามที่ยาวนานระหว่างราชอาณาจักรเอลฟิเดนที่ยกบัลลังก์ให้โซมะคาสึยะผู้ถูกอัญเชิญจากญี่ปุ่นยุคปัจจุบันกับราชรัฐอามิโดเนียก็ถึงการยุติลงทำให้สันติสุขมาเยือน แต่ว่าสิ่งนั้นก็เป็นความสุขเพียงชั่วคราว นั่นก็เพราะว่ากองทัพจักรวรรดิแกรนด์เคออสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์พยายามเข้ามาบุกโจมตีแวนนั่นเองณค่ำคืนอันแสนสงบสุข ราชากับราชินีก็ได้คุยกันเรื่องของโซมะว่าไม่นึกเลยว่าเขาจะทำสิ่งที่ราชาควรจะทำเพื่อราชอาณาจักรได้ถึงเพียงนี้ เพียงแต่การที่ยกตำแหน่งราชาให้ไปนั้นไม่คิดว่าไม่ได้ตัดสินใจผิดอย่างแน่นอน ราชินีก็ได้บอกว่าใช่ค่ะ คิดว่าไม่น่าเป็นห่วงหรอกเพคะ ถ้าเป็นสองคนนั้นแล้วก็จะต้องชี้นำไปยังผลลัพธ์ที่ต่างจากตอนนั้นได้แน่นอนตัดฉากที่โซมานั้นก็กำลังฝึกต่อสู้อยู่กับไอชาอยู่ โดยมีลิเชียคอยชี้นำอยู่ แต่ก็แพ้ราบคาบเลย โซมาก็บอกว่าไม่ไหวสินะเนี่ย การใช้กลยุทธ์กลุ่มนักผจญภัยในการต่อสู้นั้นก็แพ้ราบคาบเลย ดูเหมือนว่าข้าจะถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของนักเวทสินะเนี่ย ซึ่งโซมาก็คิดว่าถ้าฝึกที่ไหนสักแห่งแล้วก็อาจจะใช้เวทสายธาตุเวทเสริมพลังได้สินะ ลิเชียก็บอกว่าไม่ไหวหรอกเพคะ ไม่เคยได้ยินว่ามีคนใช้เวทสายอื่นนอกจากเวทที่เป็นธาตุของตัวเองได้เลย แล้วก็บอกว่าไม่ค่อยมีคนใช้เวทธาตุมืดได้นะ แม้แต่ข้าเองก็เคยเห็นแค่3คนเท่านั้น โซมะก็ได้บอกว่า2คนแรกคือฉันกับโทโมเอะจัง แล้วอีกคนเป็นใครล่ะลิเชียก็ได้บอกว่าก็ท่านแม่ยังไงล่ะ แต่ท่านก็ไม่เคยบอกเลยนะว่าเป็นพลังแบบไหน โซมาก็ตกใจที่ว่าคุณเอลิซานั้นก็เป็นผู้ใช้เวทธาตุมืดงั้นหรือ แต่ดูเหมือนความสามารถของฉันนั้น ดูท่าจะใช้ป้องกันตัวเองไม่ได้เลยนะ ไอชาก็ได้บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ ไม่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามดิฉันจะคอยปกป้องชีวิตของฝ่าบาทเอง โซมาก็ได้บอกว่าผู้กล้าที่ต้องให้สาวน้อยคอยปกป้องนั้นน่ะมันไม่เท่เอาซะเลยนะไม่ทันไรคุณจูน่าก็ได้มาบอกโซมะว่าท่านฮาคุยะตามหาอยู่เพคะ เห็นว่าจะหารือเรื่องการพัฒนาเมืองแวนใหม่อีกครั้งหนึ่งไอชาก็ได้บอกว่าเป็นเพราะจักรวรรดิหรือเพคะ โซมะก็ได้บอกว่าใช่กองทัพจักรวรรดินั้นมีทหารเกือบ 50,000 นายเชียวนะ ตัดฉากมาที่ที่ประชุม ฮาคุยะก็ได้บอกว่าเพราะการพัฒนาเมืองแวนใหม่นั้นได้รับการอนุมัติเรียบร้อยแล้ว โซมะก็ได้บอกว่าทำเกินไปแล้วนะฮาคุยะให้ความสำคัญกับความเจริญมากเกินไปแล้วถ้าปรับปรุงสุดอลังการอย่างนี้แล้วก็สู้นับหนึ่งสร้างใหม่ตั้งแต่ต้นยังจะดีกว่าซะอีกนะฮาคุยะก็ได้บอกว่าขอประทานอภัยเพราะเห็นบ้านเมืองไม่พัฒนาแล้วก็ระงับความขัดหูขัดตาไม่อยู่เลย เพียงแต่เพื่อรับมือกับอัคคีภัยนั้นแต่ละเขตก็ควรมีเครื่องมือพร้อมไว้ใช่ไหมพะยะค่ะโซมะก็บอกว่าส่วนอื่นนอกเหนือจากนั้นน่ะก็อยากให้พิจารณาโดยดูจากความมุ่งมั่นของชาวเมืองแล้วก็อธิบายอีกว่าอยากให้ผู้อาศัยนะได้คิดด้วยตัวเองว่าอยากให้ทำเมืองแบบไหนถ้าเราเป็นฝ่ายตัดสินใจทั้งหมดแล้วก็มีแววอาจถูกต่อต้านได้นะฮาคุยะก็บอกว่าหากตัดสินจากบรรยากาศของเมืองในเวลานี้แล้วก็มีแววอาจจะเป็นศิลปะก้าวหน้านะพะยะค่ะโซมะก็บอกว่าแบบนั้นน่าสนใจดีเหมือนกันนะฮาคุยะก็บอกว่า แวนจะกลายเป็นเมืองหน้าด่านสำหรับอามิโดเดีย ซึ่งเสนอแนวทางยากนะพะยะค่ะ โทเมะก็ได้บอกว่าต้องเหลือความเป็นเมืองแห่งกองกำลังไว้ และทำให้เป็นเมืองที่อยู่ง่ายด้วยนะ โซมะก็บอกฮาคุยะว่าฝากจัดการด้วยล่ะ รับทราบพะยะค่ะ คุณจูน่าก็ได้ถามโซมะว่าจำเป็นต้องพัฒนาในเวลานี้ด้วยหรือเพคะ ถึงขนาดใช้เงินของราชอาณาจักร โซมะก็บอกว่าเพราะเวลาแบบนี้แหละครับคุณจูน่า เพราะเศรษฐกิจของแวนชะงักอยู่ ต้องช่วยเหลือพวกทหารที่ตกงานอยู่ด้วย คุณจูน่าก็บอกว่าในเมืองนั้นก็ค่อยๆมีสินค้าออกมาขายแล้วนะคะ โซมะก็บอกว่ายังไม่เพียงพอหรอกนะ ถ้าจะให้เปรียบแล้วก็มันก็ไม่ต่างกับคนที่ผอมโซที่เพิ่งได้กินอาหารเท่านั้นแหละ ต้องให้มีชีวิตชีวาขึ้นเร็วๆ ถ้างั้นสาธารณูปโภคก็เทียบได้กับอาหารที่ทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นหรือเปล่าเพคะ โซมะก็บอกใช่แล้วครับ การลงทุนเม็ดเงินใหม่ด้วยสาธารณูปโภคนั้น และเม็ดเงินนั้นก็จะไปกระตุ้นเศรษฐกิจ ถ้าไม่ทำอย่างนั้น ต่อให้ผ่านไปนานเท่าไหร่ เศรษฐกิจของแวนนั้นก็จะไม่ดีขึ้น คุณจูน่าบอกว่าอย่างนี้นี่เอง ช่างเป็นความคิดลึกซึ้งของฟาบาทแล้วเพคะ และโซมะก็ได้ถามต่อ และการเตรียมความพร้อมด้านเส้นทางคมนาคมล่ะถึงไหนแล้วฮะตอนนี้ก็ได้เคลื่อนทัพทั้งหมดไปแล้ว สร้างเส้นทางสู่แกนกลางสำเร็จเรียบร้อย และตอนนี้ก็กำลังสร้างเสริมเส้นทางสู่ชุมชนโดยรอบพะยะค่ะ แล้วก็ตรงแม่น้ำนั้นก็จะสร้างสะพานไว้8แห่ง เพียงแต่ว่ามันจะไม่เปล่าประโยชน์ตอนที่ถูกยึดคืนหรือพะยะค่ะลิเชียก็เห็นด้วยนะ เพราะถ้ายูริอุสนั้นใช้สะพานที่พวกเราสร้าง มันก็ไม่ค่อยสบอารมณ์เท่าไหร่เลยนะฮาคุยะก็บอกว่าไม่มีทางหรอกพะยะค่ะ ต่อให้ยูริอุสมาตีคืน ก็ไม่มีทางใช้อุปกรณ์ที่ราชอาณาจักรสร้างขึ้นอย่างนั้นหรอกพะยะค่ะ เพราะมันจะส่งผลต่อเกียรติของมงกุฎราชกุมาร โซมะก็บอกว่าถ้าเป็นข้าแล้วก็ต่อให้มันเป็นของอามิโดเนีย ถ้าใช้ได้ก็จะใช้อยู่นะ โซมะก็คิดไอเดียออก ถ้ายังไงลองแกล้งดูไหมล่ะ โดยเสนอให้ใช้ชื่อของพวกเรานั้นตั้งชื่อเป็นสะพาน มี8แห่งสินะ โดยใช้ชื่อของโซมะ ลิเชีย อัลเบิร์ต ฮาคุยะ ลุกวิน พอนโจ ไอชา และจูน่า โดยสลักชื่อไว้ตรงลูกกรงของแต่ละสะพานเลย ฮาคุยะก็ได้บอกว่า อย่างนี้นี่เอง ต่อให้มาเอาคืน ก็เป็นสะพานที่สร้างโดยราชอาณาจักรเอฟิเดน เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วฝ่ายต่อต้านราชอาณาจักรจะทำลายให้เอง ลิเชียก็บอกว่าและเมื่อประชาชนสูญเสียความสะดวกสบายก็จะแค้นฝ่ายต่อต้านราชอาณาจักร โซมะก็บอกว่าถ้าทุกคนไม่คัดค้านก็ใช้ได้ตามสะดวกนะ หลังจากนั้นพวกฮาคุยะก็ขอตัวลา ลิเชียก็ได้ถามว่าถ้าจักรวรรดิเรียกร้องให้คืนเมืองแวนก็ปฏิเสธยากจริงเหรอ โซมะก็บอกว่านโยบายพื้นฐานไม่เปลี่ยนแปลง ถ้าอีกฝ่ายเป็นยานแล้วก็ดูท่าจะโต้แย้งไม่ได้ ถ้าอีกฝ่ายแสดงความต่อต้านให้เห็นแล้วก็การแก้ไขปัญหาทางการทูตก็จะล้มเหลว ลิเชียก็ได้บอกว่าที่บอกเนี่ยจริงหรือเนี่ยที่ว่าการอัญเชิญผู้กล้านั่นน่ะคำนึงถึงประเทศเราด้วยนะซึ่งโซมะเองก็รู้สึกตัวนานแล้วล่ะตั้งแต่ท่านจักรพรรดิมาเรียแห่งจักรวรรดิผู้ที่ถูกเรียกว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์ละมั้งและก็ไม่มีทางที่เธอจะทำเรื่องป่าเถื่อนอยู่แล้วลิเชียก็บอกว่านี่เชื่อในการขนานนามแบบนั้นด้วยหรือโซมะก็บอกว่าใช่เพราะมันสะดวกดีเลยเชิดชูยังไงล่ะผู้คนก็จะเดินตามหลังจึงเป็นผู้นำที่จำเป็นต่อการทำให้มนุษยชาตินั้นเป็นปึกแผ่นเพื่อต่อสู้กับภัยคุกคามของแผ่นดินปีศาจโดยที่ไม่สนว่าชอบหรือเกลียดของเธอนะโซมะก็บอกต่อไปว่าการได้พบกับยานนั้นทำให้ฉันเข้าใจว่าจักรพรรดิแกรนเคออสเองก็ไม่ธรรมดาหรอกนะเพราะงั้นจึงประมาทไม่ได้กับอีกฝ่ายที่ทุ่มสุดตัวจะชะล่าใจและลำพองไม่ได้ ลิเชียก็บอกว่านั่นสินะต้องเตรียมใจไว้ จากนั้นฮาคุยะก็เข้ามารายงานว่าฝ่ายเจรจาทั้งสองของจักรวรรดิแกรนเคออสและราชรัฐอามิโดเนียมาถึงแล้ว โซมะเองก็รู้สึกตกใจ ในที่สุดก็มาถึงแล้วสินะ ซึ่งในทวีป 1546 วันที่ 21 เดือน 10 กองทัพกว่า 50,000 นายของจักรวรรดิแกรนเคออสก็เคลื่อนทัพมาอีกแค่วันเดียวก็ถึงเมืองแวนแล้ว และที่อยู่เบื้องหลังนั่นก็คือแม่ทัพยานยูโฟเรียกับบุตรชายของไกอุสที่ 8 ผู้เคยครอบครองที่แวนเมื่อนานมาแล้ว ราชามิโดเนียองค์ปัจจุบันยูริอุสอมิโดเนีย ยานก็ได้พูดขึ้นว่านึกว่าจะได้เจรจาท่ามกลางวงล้อมทหารมากมายซะอีก โซมาก็ได้บอกว่าการเจรจาทั้งสองฝ่ายนั้น ถ้าใช้ทหารมากเกินไปจะพานใจไม่ล่มเอาใช่ไหมล่ะ ยานก็บอกอย่างนี้นี่เองช่างเป็นท่านผู้อาจหาญเสียจริงๆเลยนะ โซมะก็ได้บอกว่ายังเทียบไม่ได้หรอกครับ กับราชาที่ไหนไม่รู้ที่มาขอกำลังจากจักรวรรดิเรียกร้องให้คืนดินแดนทั้งๆที่แพ้ไปแล้วเนี่ยนะ ยูริอุสก็รู้สึกโมโห แต่ก็ถูกยานห้ามไว้ และบอกว่าท่านที่อยู่ข้างๆนั้นเป็นผู้มีฝีมือ สมกับเป็นท่านโซมะมีบริวารดีสินะคะ โซมะก็ได้ถามต่อว่าไม่กังวลว่าจะถูกฆ่าที่นี่บ้างหรือไง นางก็ได้บอกว่าเรามาในฐานะทูตสันติภาพค่ะเหตุใดต้องกังวล จากนั้นโซมะก็ได้ถามธุระ ซึ่งยูริอุสก็บอกว่าอยากให้คืนดินแดนแวนมาโดยเร็ว ซึ่งแคว้นอัลมิโดเนียของเรานั้นได้เข้าร่วมกลุ่มประกาศความเป็นมนุษย์ ซึ่งตามบทบัญญัตินั้นไม่ยอมรับ โซมะก็ได้บอกว่าการใช้อำนาจทหารเปลี่ยนเส้นชายแดน นี่พวกเราผิดสัญญาหรือ ยูริอุสก็บอกว่าใช่แล้ว ตามบทบัญญัตินั้นจึงขอเรียกร้องคืนเมืองแวนกับอาณาเขตโดยรอบมาเดี๋ยวนี้ โซมานี่ขึ้นเลย พูดเอาแต่ได้นะ ฝ่ายท่านเริ่มลุกรานราชอาณาจักรเอลฟิเดนก่อนเองพอแพ้ขึ้นมาก็อ้างกลุ่มประกาศความเป็นมนุษย์งั้นหรือใช้บารมีจักรวรรดิมาเรียกร้องทวงดินแดนคืน ซึ่งยูริอุสก็บอกว่าการลุกรานเอฟฟิเดนนั้นเป็นการกระทำโดยลำพังของท่านพ่อไกอุสต่างหาก แต่โซมะก็ได้ตอบกลับไปว่าท่านก็ติดตามกองทัพมายังสมรภูมิด้วย ก็เท่ากับมีความผิดเหมือนกัน ปกติแล้วก่อนเจรจาทวงดินแดนคืน ก็ควรจะมาขอโทษที่บุกรุกด้วยซ้ำไปนี่ ซึ่งยานก็ได้บอกว่าถูกอย่างที่ท่านราชาโซมะพูดค่ะ ยูริอุสก็ได้บอกว่าต่อให้การลุกรานราชอาณาจักรท่านนั้นเป็นการกระทำโดยลำพังของราชาคนก่อน การที่ไม่อาจห้ามได้นั้นก็เป็นความผิดร้ายแรง ตรงจุดนี้ต้องขออภัยด้วย แต่เวลานี้ฝ่ายที่ล่วงล้ำชายแดนนั้นก็คือท่าน ขอเรียกร้องให้คืนดินแดนมา โซมาก็ได้บอกว่ายูริอุสนั้นได้กล่าวเช่นนั้น และทางจักรวรรดิล่ะคิดยังไง ยานก็ได้บอกว่าจะไม่ตอบรับคำเรียกร้องของแคว้นในกลุ่มก็คงไม่ได้ สรุปก็คือจักรวรรดิก็เรียกร้องให้คืนแวน ดินแดนที่อาศัยอยู่ในการปกครองหรือนางก็บอกว่าใช่แล้วค่ะ โซมะก็เลยบอกว่าขอปฏิเสธ ยูริอุสนี่ขึ้นเสียงขึ้นมาทันที มีสติดีรู้เปล่า นึกไม่ถึงเลยว่าจะต่อต้านกลุ่มประกาศความเป็นมนุษย์ โซมะก็ได้บอกว่าไม่ได้คิดจะต่อต้านซะหน่อย ยูริอุสก็ได้บอกว่าข้านั้นในฐานะราชาต้องปลดปล่อยประชาชนที่อยู่ภายใต้การปกครอง โซมะก็ได้บอกว่าปลดปล่อยงั้นสินะ สุดท้ายแล้วประชาชนเมืองแวนก็ต้องการเช่นนั้นหรือเปล่าล่ะ ท่านยูริอุส ตอนนี้ท่านมาที่นี่ท่านไม่ได้ดูสภาพบ้านเมืองของแวนเลยงั้นหรือ ยูริอุสก็ได้บอกว่านี่เป็นบ้านเมืองที่ข้าเกิดและเติบโตขึ้นมา
ย่อมรู้จักดีกว่าท่านอยู่แล้วโซมะก็ได้ถามไปว่าถ้าเช่นนั้นเห็นสีของเมืองแวนเวลานี้เป็นอย่างไรยูริอุสก็ได้ตอบไปว่าก็เห็นหลังคากับกำแพงนั้นเป็นสีไร้รสนิยมมากหลายหลังโซมะก็ได้บอกต่อว่าท่านยูริอุสสุดท้ายแล้วท่านเห็นประชาชนที่ถูกกดขี่ภายใต้การปกครองท่านคิดว่าพวกเขานั้นจะมีกระจิตกระใจทาสีหลังคากับกำแพงอย่างเต็มที่อย่างนั้นหรือตอนแรกที่เข้าไปในเมืองแวนนั้นสิ่งที่ข้าสัมผัสได้ก็คือสีเทาไม่มีเศษเสี้ยวของความเป็นตัวของตัวเองเลยและตอนนี้ล่ะเป็นยังไงสามารถทาสีกำแพงได้อย่างอิสระแหวนในเวลาเนี้ยกับแหวนที่ท่านเคยปกครองเมื่อนานมาแล้วสุดท้ายแล้วอย่างไหนจะเป็นเมืองที่ดีกว่ากันนะยูริอุสก็ไม่พอใจเริ่มชักดาบขึ้นมาแต่ก็ถูกยานห้ามไว้นางก็ได้พูดว่าราชาโซมะอยากให้ท่านเลิกยั่วโมโหท่านยูริอุสสักทีโซมะก็ได้บอกว่าข้าแค่พูดความจริงการทำเพื่อประชาชนนั้นการปกครองที่ดีนั้นจะช่วยประชาชนนั่นคือสิ่งที่ผู้ปกครองควรเป็นการขูดรีดเก็บภาษีเพื่อเป็นค่าใช้จ่ายกองทัพทำให้ประชาชนนั้นต้องทุกข์ทรมานการปกครองของพวกเขาต่างหากล่ะที่เป็นการกดขี่ยูริอุสก็รู้สึกโมโหเป็นความผิดของใครกันล่ะถ้าราชวงศ์ของพวกแกไม่แย่งชิงดินแดนของท่านพ่อและท่านปู่ไปแล้วก็แต่ฝ่ายที่ทำร้ายราชอาณาจักรเรื่อยมานั่นก็คือพวกแกไม่ใช่หรือไงโซมะก็เลยได้ส่งให้ฮาคุยะนั้นนำเอกสารไปให้แก่ยานและยูริอุสได้อ่านซึ่งยูริอุสนั้นก็รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากซึ่งในนั้นก็มีชื่อขุนนางในราชอาณาจักรเอฟิเดนที่ถูกราชรัฐอามิโดเนียนั้นปลุกระดมฮาคุยะก็ได้บอกว่าอามิโดเนียนั้นได้ยุยงให้ก่อจลาจลหว่านล้อมให้ทุจริตและปลุกระดมให้แข็งข้อต่อราชวงศ์ซึ่งยานนั้นก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อสักเท่าไหร่ขนาดยูริอุสนั้นยังเบือนหน้าหนีเลยฮาคุยะก็ได้บอกต่อว่าท่านยานอามิโดเนียนั่นน่ะแซงทำเป็นให้ความร่วมมือกับกลุ่มประกาศความเป็นมนุษย์แต่เบื้องหลังนั้นคอยแทรกแซงการเมืองและภายในประเทศอื่นอยู่ทีนี้ก็พูดได้เต็มปากเลยว่าต้องการล้างแค้นราชอาณาจักร โซมาก็ได้บอกว่าการที่ประชาชนยากจนนั้นก็เป็นเพราะรัฐการที่ประชาชนหิวโหยก็เป็นเพราะรัฐการที่ประชาชนต้องทรมานก็เป็นเพราะรัฐการขูดรีดนั้นไม่ได้ทำเพื่อประชาชนแต่ถูกใช้ในการบำรุงกองทัพนั้นก็เป็นความผิดของรัฐเจ้าอยากพูดอะไรกันแน่โซมะช่างสะดวกจริงๆนะยูริอุสถ้าอ้างการล้างแค้นแล้วก็จะปิดบังการบริหารบ้านเมืองที่ล้มเหลวของตัวเองได้นะและสามารถเบนความโกรธแค้นมาลงที่ราชอาณาจักรเอฟิเดนได้นะยูริอุสก็รู้สึกทนไม่ไหวจึงชักดาบออกมาแต่ยานเองก็ได้ห้ามไว้แล้วก็บอกว่าบอกแล้วไงคะว่าอย่ายั่วโมโหโซมะก็ได้บอกว่าขอโทษนะแต่ทางเราก็รู้สึกโกรธแค้นพฤติกรรมของอามิโดเนียจากใจเหมือนกันอยากให้เข้าใจเรื่องนั้นด้วยโซมะก็เลยได้ยื่นข้อเสนอให้อย่างหนึ่งแล้วก็ขอเชิญให้ยูริอุสนั้นออกจากห้องไปก่อนอย่ามาพูดว่าบ้านะทำไมข้าต้องถูกปิดกั้นออกจากการเจรจาเพื่อนำเมืองหลวงคืนกลับมาด้วยล่ะโซมะก็ได้ตอบว่าเรื่องง่ายๆไม่มีความจำเป็นต้องเจรจากับอามิโดเนียยังไงล่ะเพราะฝ่ายที่กุมอำนาจทางทหารอยู่เบื้องหลังในการทวงดินแดนก็คือจักรวรรดินี่นะเมื่อเป็นอย่างนั้นแล้วการเจรจากันแค่ราชอาณาจักรกับจักรวรรดิก็เพียงพอแล้วแกนี่หาว่าข้าไม่ใช่คู่เจรจางั้นหรือยานก็ได้บอกว่าตรงนี้ปล่อยให้ข้าจัดการเองแล้วกันเพราะคืนเป็นอย่างนี้แล้วก็การเจรจาก็คงไม่คืบหน้าแน่ในฐานะจักรวรรดิเองก็ไม่อยากเสียเวลาไปกับการเจรจาค่ะแต่ยูริอุสก็ไม่ยอมหรอกนะยานก็เลยบอกว่าถ้างั้นจักรวรรดิก็ขอวางมือที่เหลือก็เจรจาเอาเองแล้วกันยูริอุสจึงต้องจำใจยอมแล้วก็เดินออกจากห้องไป ลิเชียก็คิดว่าทำไมบรรยากาศกลับตึงเครียดกว่าเมื่อกี้อีกนะ ซึ่งทั้งคู่ก็แนะนำตัวกัน และก็ทักทายลิเชียตามปกติ โซมะเองก็ตกใจเหมือนกันนะว่าทั้งคู่รู้จักกันด้วยหรือลิเชียก็ได้บอกว่ายานะเป็นเพื่อนเล่นสมัยเด็กนะ ต่อมาโซมะก็ได้สั่งให้ลิเชียนั้นให้ไปตามเซรีน่ามาให้หน่อย พอเซรีน่ามาถึงนั้นโซมะก็ได้บอกว่าให้ไปรับรองยูริอุสให้ที นางก็ได้ตอบตกลงโดยขอเหล้าเทกิสที่อยู่ในโกดังใต้ดินเพื่อรับรองท่านยูริอุสด้วย โซมะก็ไม่ได้ว่าอะไร จากนั้นลิเชียและฮาคุโระนั้นก็ดูกังวลใจเป็นอย่างมาก ลิเชียจึงบอกว่าโซมะเทกิสนั้นเป็นเหล้าดีกรีสูงนะ ถ้าเป็นคนคออ่อนแล้วก็คงได้เดินจากไปในโลกแห่งความฝันเป็นแน่แท้ โซมะก็ได้บอกงั้นถ้าเอาเหล้านั้นไปต้อนรับแล้วก็งานเลี้ยงต้อนรับก็คงจบภายในไม่ถึง10นาที ชิบหายแล้วโซมะไม่ได้กล่าว โซมะก็ได้บอกกับยานว่าเปลี่ยนสถานที่เจรจากันได้ไหม ซึ่งนางก็ตอบตกลงจบตอนที่1